จะมาใส่ เหยื่อหมูสดนะครับก็จะใส่เนื้อหมูแล้วก็เหยื่อปลอมครับสลับกันไปนะครับใส่ต้นไม้ครับ โอ้ย โดน อืมกัดแล้ว ใส่โดนมาสวมตัวมากัดอยู่บ่ นี่บ่โดนมือเดียวเลย ฟังครับ มาแล้วไง เป็นไปเลยวะ มันสำคัญแต่ไม่แดกๆไม่ไหม มันยำไปก็บ่กินเด้ เห็นบ่ สำคัญแต่ไม่แดกๆครับ เนื้อหมูบ่กินครับกินกบยางโอ้ สวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ มา ตกปลาเหมือนเดิมจะมาใส่ เหยื่อหมูสดนะครับ ซึ่งมันแข็งอยู่ครับตอนนี้ใส่บ่ได้ เดี๋ยวรอมันอ่อนก่อนก็จะใส่เนื้อหมูแล้วก็เหยื่อปลอมครับสลับกันไปนะครับใส่ต้นไม้ครับ บางไม้มันก็บ่กินนะครับ ผมไปทางนนยนางนอกต้องห้องบนนั้นแห้วครับทั้งเหยื่อสดเหยื่อปลอม โคตรแห้ง ยังไม่ได้ลองมึงครับไปเรื่อยๆเราจะมีผลงานกันบ่ครับเดี๋ยวลองมึงครับ มา ลองไม้นี่มึงครับ ก็ตีไปสองรอบก็บ่ได้จักตัวนะครับ บ่กัดเบ็ด แบบไม้มันจะมีปลาใหญ่ครับ จะได้มีตัวน้อย ลองดูดิ โอ้ย บ่น่าดอก ขึ้นซ่าไป สวย พึ่ม เงียบกริบ แต่เหมือนมันดันน้ำใส่อยู่นะเมื่อกี้ แวบหนึ่ง เห็นบ่กัดแล้ว บ่โดน ก็ยังกัดบักใหญ่นะ กัดใหญ่ขึ้นหน่อยเด้ โอ้ย โดน กำลังสิว่าสวยจัดครับ มันตาอุ้ยหลุดซะเนาะ ฮ่าแต้มแรกครับ ก็ทอเขียดนี่ <laughs> น้อยแห้งครับแต่ก็เก็บคือเก่าดีกว่าแหวนะครับ นี่ครับ กบติดปีกสามจุดสาม โม่ใบริ้วใหม่ครับเป็นแต้มนะครับแต้มแรก ถอดแหวแล้ว บ่ผุ่มสวนเนี่ยวะ อุ้ยบ่โดน อุ้ยบ่อยู่ว่ะ อุ้ยบ่อยู่ว่ะ เย้ยปลาขาดอยู่บ่นี่ กัดบ่โดน ไม้นี่โคตรสวยนะครับแต่ว่าผมมามันแห้วนะครับบ่กัดเลย มันกัดปลาหน่อยกันเต็มเลยแต่ว่ามันบ่กัดเหยื่อนะครับกัดยาก ลองมั้งครับ ผมมามันน้ำบ่หลายแบบนี้นะ เหือปลาเต็มเลย ลองน้ำครับลองน้ำลอง โอ้ตีบ่ตรงตีบ่ถึง มันกินยากนะครับ ไป หนึ่งตั้งกบใหม่ตั้งกบยาง เงียบกิ๊บเลย นี่กัดปลาหน่อยกันเต็มเลยครับ แต่มันบ่อยากกัดเหยื่อนะครับ จะลองมึงครับ ที่อยากตั้งใจไปจะเอาเนื้อหมูมาตีไม้นี่แหละ ที่จะกินบ่กินครับ บ่คือบ่มันโหลงแฮง เดี๋ยวที่เราเอากบโดดกบยางลงมั้งครับ เผื่อมันมีอากาศนะตีไปเรื่อยๆครับ ลองดู เนื้อหมูเอาไว้ก่อน อืมกัดแล้ว ท่อๆนี่ ท่อนี้ปมือ <laughs> เสียงงูบางใหญ่นะ ปุ๊บปุ๊บเมื่อกี้ใส่มือ ใส่โลมารวมตัวมากัดนี่บ่ นี่บ่โดนไม่เดียวเลยฟังนี่ ตัวบ่ใหญ่ โอ้ย กัดบ่แม่นแต่ก็บ่ซ้ำครับ ที่เดียว แค่นั้นแหละ ปลาไม้ อุ้ยตรงนี้สวยจัง พยายามตีสุดฟังครับ แต่ว่าเหลี่ยมนี่โดนแท้ ถ้ามีโต เป็นหนองน้ำไหลครับอยู่นี่ข้างหน้า ปลาเหลี่ยมใหญ่ ปลาเหลี่ยมใหญ่ อุ้ย ไปอยู่จังเลยวะ โอ้ย ถ้าบรวมหมูวะ ถ้าบรวมกับวัดก่อน ใหญ่ด้วยตัวนี้ ยังว่าชุบเหยื่อหุบเหยื่อ กัดคือปลาขอบนี่ครับ กัดอีกเสียละ เรื่องไม้นี่มันบ่ค่อยกัดสับ กัดบ่โดนก็คือบ่โดนเลยครับ ตัวนี้น่าสิโหดอยู่นะ กัดโหดปานนี้ ตามมาแต่ในบัวครับ ผมมาสุดฝั่งแล้วนะครับกัดอยู่สองตัวผ่านไปตัวหนึ่งนั่นแหละ คนรถอยู่บนครับเห็นบ่พวกนี้ ลองมาไหมครับ มันสำคัญแต่ไม่แรกๆได้ไหม ยำๆไปก็บ่กินได้ เห็นบ่ สำคัญแต่ไม่แรกๆครับ แรกๆได้ไหม ยำๆไปก็บ่กินได้ เห็นบ่ สำคัญแต่ไม่แรกๆครับ ไม่แรกสำคัญเสมอครับไม่แรก มาที่เด็กๆง่ายๆครับโอ้ นี่ครับแต้มที่สองครับ ติดปีก สามจุดสาม ไม้นี้มันเขียวแห้งครับไม้นี้ นิดหน่อยตีประจำ นิดหน่อยแถวนี้ละ ตีเห็นว่าหมอได้อยู่ได้เป็นโลครับ ผมเลยสิเอาหมูลงทีนี้ ก็กินยางแห้งไหม เอาหมูลงมาครับ ลองตีดูว่า ไม้ล้วงกับมีเสาไฟ แล้วก็น้อง แล้วก็มีข้องทรงน้ำ โอ้ไม้แหลกแตกเลยจ้ะ เอาเบิ่ง นั่งตีซิวๆน้ำขึ้นอีกแล้ว เอาเบิ่งโอ้ยมีอากาศ เดี๋ยวปลาปอก เอาเบิ่งดิไม้นี่น้องเขาเจ้าบ่ได้เป็นโลไม้เดียวว่าซั่น ที่มาขอถ่ายรูปกับผมนะ หมานแถวว่า ขอถ่ายไม้นี่แหละ แล้วก็ได้ไม้นี่ แต่ว่ามาตีกบยางก็บ่ค่อยกินแล้วบ่กินเลย แรกๆกินอยู่ ครับมาไม้เก่า แต่ว่าเอาเหยื่อสดลงครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด เหยื่อสดหลากับบัวบัวนี่มันแอคชั่นงามแรงครับสิค่อยเนิบๆเนิบๆมา อ่านดูดิ หมูกับเหยื่อปลอมไผมันสิแน่กว่ากัน กับไม้เดียวกันแน่
Two thousand years later.
นี่ครับ เนื้อหมูบ่กินครับกินกบยางโอ้ย เม็ดคักเลยครับบินนะครับตัวนี้ ใส่สองสามขีด กบติดปีกสามจุดสาม จุดห้ากรัมนะครับ เรียบร้อย แต้ม มันตามตาม มันตามตาม อุ้ยโอ้ย โอ้ยเยอะ เอาข้างหน้าเลยครับกัดบ่ถือ สงสัยจะได้กับกัดบ่ถือ <laughs> มันกัดบ่ถืออยู่แล้ว ใส่ดีเลย สับผมได้ตัวเมื่อกี้เลย มันจะดันมา เอาเฮ็ดหยังก่อนนาย โดน โดนจนได้ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ โดนครับแต้มที่สี่ ย้ำว่าสั่น มันเป็นไม้รวงนะครับเป็นบ่เสาไฟ แล้วก็น้อง เรียกว่าตกน้องไฟเจ้าอีก ไม้ของโอ้ไม้รวงของผมสิเป็นแบบนี้นะนี่ สิบอกแถวผมนะ อันนี้มันจะเป็น นี่นะถนนแล้วก็คลอง แล้วก็มีสระ แล้วก็เสาไฟครับนี่ ไม้รวงของผมจะเป็นแนวนี้ แถวผมนะ ประมาณนี้ โอเคครับนานาพ่อนะครับวันนี้สี่แต้มครับวันนี้หลอดแหวนะถือว่าหมานนะครับ ติดปีกเป็นพระเอกนะครับกบโอ้ยหมูบอกเลยครับ <laughs> ตีไม้เดียวกันแท้ๆนะครับหมูบกัดครับกัดเหยื่อปลอมนะ นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ